ดูบอลสดไทยบาเรนวันนี้ถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนเกมช่องดูบอลไทยวันนี้ ดูบอลสดไทยบาเรนวันนี้ฟุตบอลเอเชียนเกมถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน หกสิบหก ศึกฟุตบอล เอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า โดยฟุตบอลทีมชาติไทย ยู ยี่สิบสาม จะลงประเดิมสนามสวมชุดสีขาวส่งใจเชียร์ ฟุตบอลทีมชาติไทยให้คว้าชัยชนะนัดแรกดูบอลสดวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกา ถ่ายทอดสดฟุตบอลวันนี้จากสนามจินหัวสเตเดียมประเทศจีน ดูบอลไทยวันนี้กันสดสดได้ทางไทย พี บี เอส Workpoint True สี่ ยู พี พี ที วี เอช ดี ถ่ายทอดสดฟุตบอลเอเชียนเกมและ เอ ไอ เอส Play อัปเดตสภาพทีมและความพร้อมฟุตบอลทีมชาติไทยล่าสุดได้นักเตะมาครบทั้ง ยี่สิบเอ็ด คนหลังแข้งห้า รายที่เสร็จภารกิจกับสโมสรได้เดินทางตามมาสมทบแล้วโดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบ นาที โดยเน้นไปที่การทบทวนคอนเซปต์และการเล่นร่วมกันถือเป็นการลงฝึกซ้อมครั้งสุดท้ายก่อนลงสนาม ฟุตบอลเอเชียนเกมไทยพบบาเรนวันที่ สิบเก้า กันยายน หกสิบหก ทรงชัยทองฉ่ำเปิดใจพร้อมเต็มที่ทรงชัยทองฉ่ำกองหลังทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมกล่าวว่าสภาพตอนนี้ก็คิดว่าพร้อมเต็มที่ ส่วนการเจอกับบาเรนเขาก็มีความเร็วและคล่องตัวสูงเราก็ต้องพยายามเล่นอย่างรัดกุม ส่วนทีมเราก็ต้องพยายามสื่อสารกันเพราะมีทั้งรุ่นพี่รุ่นเพื่อนและรุ่นน้องในทีม ก็ต้องใช้เสียงกันให้มากฝากแฟนบอลติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เราจะพยายามทำเต็มที่ครับเปิดภาพจิ้นหัวสเตเดียมสังเวียนแข้งทีมชาติไทยในเอเชียนเกม ฟุตบอลไทย ยู ยี่สิบสาม ชุดเอเชียนเกมจะลงสนามพบกับบาเรนในการแข่งขันฟุตบอลชายในมหกรรมเอเชียนเกม นัดแรกที่จิ้นหัวสเตเดียมในวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบห้านาฬิกา ตามเวลาประเทศไทยถ่ายทอดสดทางไทย พี บี เอส Workpoint True สี่ ยู พี พี ที วี และ เอ ไอ เอส Play ช่องทางดูบอลสดเอเชียนเกมไทยบาเรนดูบอลสดวันนี้ไทยบาเรนคลิกที่นี่ พี พี ที วี เอช ดี สามสิบหก ถ่ายทอดสดบอลไทยวันนี้คลิกที่นี่ โปรแกรมฟุตบอลเอเชียนเกมครั้งที่ สิบเก้า หางโจวเกมช่องถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบหก บาเรนพบทีมชาติไทยเวลา สิบห้านาฬิกาตามเวลาประเทศไทยจินหัวสเตเดียมถ่ายทอดสดไทย พี บี เอส Workpoint True สี่ ยู พี พี ที วี เอ ไอ เอส Play วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยพบเกาหลีใต้เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยจินหัวสเตเดียมถ่ายทอดสดช่อง ห้า พี พี ที วี เอ ไอ เอส Play วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทีมชาติไทยพบคูเวตเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาประเทศไทยสนามมหาวิทยาลัยเจ้อเจียงตะวันออกถ่ายทอดสด พี พี ที วี เอ ไอ เอส Play